ยิ้มเห็นฟันไม่ได้นะคะ ก็บอกว่ายิ้มเห็น
พอดีเขาเพิ่งบินไปเที่ยวเหนือมาค่ะ
ยังไงก็เห็นฟันไม่ได้จ้ะ
พี่พอจะมีเวลาสัก2-3 นาทีไหมคะ
มี30วิอะค่ะ
ปลายปีนี้ไปลงทะเลใสๆที่ภูเก็ต แล้วบินต่อไปลงทะเลบัวแดงที่อุดร ทะเลหมอกสวยๆที่จังหวัดเลย หรือจะกลับไปหาครอบครัวที่ใต้ก็ดีนะคะ ไปกันเลยไหมคะ
ปลายปีนี้รางวัลที่ดีที่สุดคือความสุขจากข้างใน AirAsia พร้อมพาคุณออกไปสร้างความแฮปปี้ ให้คุณได้โมเมนต์ดีๆ เที่ยวปลายปีแบบฟีลกู๊ด ตลอดทั่วไทยไปกับ AirAsia สะดวกตรงเวลาและมีเส้นทางบินครอบคลุมสุดในไทย บินได้จากดอนเมืองและสุวรรณภูมิ นี่ไง ยิ้มเห็นฟันละ